Put a little dirt on them.
เฮ้ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาด เข้าใจไหมฝากไว้คิด มันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับอยู่กับผมในช่องตะวัน เอฟ เจ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด วี สอง นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าตาของเกมวัวนั่นเองนะครับวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าเกิดยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันด้วยเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคในวันนี้ก็มาจัดกันในช่วงเวลาของโบนัสไทม์กับเกมบัวนะครับเรามาดูในกลุ่มว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะสำหรับเกมนะครับที่แอดมินเขาได้แจ้งมานะโอเคมาดูกันเลย โอเคในกลุ่มในวันนี้นะครับก็มีคุณสักกลินแปดสิบนะครับได้แจ้งเกมเข้ามาสี่เกมตามนี้เลยนะครับก็จะมีเกมสาวถ้ำนะครับ อืมแล้วก็เกมมวยไทยนะแล้วก็ฟองเบียร์สุดท้ายก็คือเกมวัวนั่นเองนะครับที่เราจะเอามาเล่นกันสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเอาเกมวัวมาเล่นนะเห็นเขาแจ้งมานะครับในกลุ่ม โอเคถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ
Okay.
โอเคก็ประมาณนี้เลยในกลุ่มก็จะ สองพัน กว่าคนแล้วนะครับก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้นะโอเค ก็ผมว่า เพื่อนๆคงพร้อมกันแล้วแหละนะครับโอเคมาถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าทุกคนครับ จัด ไปครับผมนะโอเคไปเลยครับอ่าโอเคก็เข้ามาอยู่ในหน้าตาของเกมแล้วนะครับสำหรับเกมวัวในวันนี้นะก็จะเป็นเกมนี้เลยนะครับก็จัดกันเลยมาเริ่มต้นที่เบสสี่บาทนะครับสำหรับเบสน้อยเพิ่มเบสแป๊บยี่สิบไปเลยมา ก็มาดูกันนะครับสำหรับในช่วงเวลาโบนัสไทม์สำหรับเกมวัวนะค่อนข้างที่จะฮิตกันมากในช่วงนี้ครับเห็นเขาบอกว่ามันแตกดีมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะแตกดีจริงหรือเปล่ามาลองเล่นด้วยตัวเองเลยดีกว่านะครับโอเคจะโดดไหมเพื่อนโดดเออนั่นแหละสวยงามโดดแล้วนะเพื่อนๆครับถ้าเกิดมันเข้านี่คือแบบว่าคูณสิบเลยนะ ถ้าเกิดมันเรียงกันทั้งหมดนะครับอ้าวซองแดงครับจังหวะนี้ยังไงโอ้ เรียบร้อยครับคูณสิบป่าไปดิครับเน้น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 สองพันเออเอาดิโอ้โห เริ่มต้นได้มาสวยมากนะคุณผู้ชมมีวัวแดบด้วยเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย มา เริ่มต้นได้มาได้ดีมากเลยนะโอ้โห จากทุนสามร้อยนะทุกคนผู้ชมสำหรับในวันนี้นะผมเอาทุนมาสามร้อยบาทนะครับเพิ่งฝากไปเมื่อกี้เลยนะก็มาจัดกันเลย สำหรับเกมวัวนะครับ ก็ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับแม่อยากจะทุนมาเยอะอะไรสักเท่าไหร่นะโอเคเรียบร้อยครับแดบอีกแล้วรางวัลก้อนโตสี่ร้อยบาทป๋าไป สุดยอดวัวค่อนข้างที่จะเท่นะ <laughs> ใส่แว่นด้วยเนี่ยครับแม่ถ้าเกิดแดบนี่คือแบบว่าโอ้โห ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ มันโอ้เข้ามานานแล้วแหละมาเบ็ดสี่สิบเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่าในวันนี้ก็ตอนนี้ก็กำไรมาพันกว่าบาทแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับเกมนี้ ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ มาปิด speed แป๊บหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่ามันไวไปนะครับ ทำให้เงินเราหมดไวมากเลยนะเดี๋ยวจะเสียดายนะโอเคเรียบร้อยจังหวะนี้โดดหรือเปล่า เออเรียบร้อยครับโดดจังหวะนี้สวยดีครับโดดมาอย่างนี้ไม่เอาส้มไม่เอาส้มมันถูกนะทุกคนไม่อยากได้นะครับส้มส้มกับประทัดนี่คือแบบว่าเป็นตัวถูกที่สุดนะเอายังไงเบสสี่สิบ หมาเปล่าซองโอ้โหยังครับยัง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 ไม่มายังไม่มายังไงอู้ไอตัวนี้ตัวแพงเลยเนี่ยขอได้ไหม โอเคยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะ ยังไงมาอีกแล้วครับให้หรือเปล่าขอเหอะขอคุณสิบเพื่อน โอ้โหมึง โอ้โหให้แถวเดียวสองร้อย เพื่อ อ๋อโดดไหมโดดโดดเออนั่นแหละโดดมาอย่างนี้ดิครับ ต้องโดดอย่างนี้ดิเธอ ยังไงครับคูณสิบหรือเปล่าลุ้นครับ เออเรียบร้อยครับคุณผู้ชมคูณสิบครับจังหวะนี้ สี่พัน เน้นๆ สี่พัน สี่พัน นั่นแหละสวยครับโอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสามเอ๊ะไม่ใช่สามดิ ห้าพันสาม แล้วตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว มัน โอ้โหกำไรผม ห้าพัน แล้วคุณผู้ชม ทำเป็นเล่นมา เอาไงดีวะเนี่ย เราอยากจะหยุดก็ได้นะเนี่ยเราเราเราออกจากเกมแล้วเราถอนได้เลยนะคุณผู้ชม ห้าพัน เนี่ย เหลือทุนไว้เล่นต่อ สักสามสี่ร้อยมาเล่นต่อแล้วกันคุณผู้ชมเพิ่มเบสหนึ่งร้อยยี่สิบแม่งเลย มา ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กับผมด้วยนะครับคุณผู้ชมช่วยกันเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะสำหรับช่องใหม่ของผมนะครับก็ช่วยกันติดตามติดติดตามไว้เยอะๆนะเออ โอเคตอนนี้ผมก็กำไรแล้วนะ ก็เล่น bet ยี่เอ้ร้อยยี่สิบไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ชิบหายแล้วดูเหมือนว่าจะไม่โดดว่ะ ยังไงวะ สำหรับใครนะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถเข้ามากันได้นะคุณผู้ชม โอเค อืมกำไรแล้วแม่งแบบว่าเออจริงว่ะคุณผู้ชมเล่นในช่วงโบนัสไทม์นี่คือแบบว่าดีมากเลยนะเอาจังหวะนี้โดดโอ้โหเบ่งทองให้เสียอีกบัวเอ้ย มันไม่โดดนะครับคุณผู้ชม ทำไมไม่โดดวะ มาหน่อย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  จึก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  โอ้โหสามสิบหกบาทนะครับชิบหายแล้วตอนนี้เหลือ สองพันสามร้อย ทุกคนครับจะหมดตูดแล้วโอ้ ยังไง ลดเบรแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ไหวนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยไปดีครับแดบแดบพันสองสี่สิบบาทโอ้ย รถก็ผ่านหน้าบ้านอีกแล้วเสียงดังเหลือเกิน โอ้โหสวยงามครับก็ถือว่าได้กำไร กลับขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชม สามพัน แล้วนะครับตอนนี้ อืม ก็ต้องอย่างนี้เด้ ผมบอกแล้วว่าไม่มีผิดหวังนะครับสำหรับเล่นในช่วงเวลาโบนัสไทม์เนี่ยอ้าวโดดหรือเปล่าโอ้โห ไม่โดดวะ อืม ตืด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 จริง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  มาหน่อยดิเพื่อนโดดขึ้นหน่อย มันค่อนข้างที่จะ โดดยากอยู่นะบางทีมันมาหลอกนะครับยังไงโดดไหมโอ้โหนี่ไง มันหลอกเรานะทุกคนไอ้วัวเจ้าเล่ห์นี่ อย่าเพิ่งดีใจนะถ้าเกิดแบบว่ามันเบ่งสีทองนี่บางทีมันก็ไม่โดดนะครับ แม่งแบบว่าหลอกให้เราดีใจไงเออโอ้โหไม่ไหวเด้อ เท่าไหร่ครับสี่ร้อยโอ้โห เกิดเป็นวัวแล้วยังจะมาเจ้าเล่ห์อีกนะเออโอ้โห ยังไงจังหวะนี้ เรียบร้อยครับแดบไปดิพันสองเออ สวยงามครับสู้ดีกี้พูดอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องนะ โอ้โห ก็เล่นเบ็ดสี่สิบนะเพราะว่าเราได้กำไรนะครับเมื่อกี้ อุ้ยสองร้อยสี่สิบ มาหน่อยเพื่อน นานแล้วนะเนี่ยโอ้โหเล่นไปแบบว่ายังไม่ยังไม่โดดเลยมันโดดรอบที่สองไปแล้วนะ ใช่ จังหวะนี้ยังไงครับเรียบร้อยไปอีกครับแดบไปอีกโอ้ยเก้าร้อยยี่สิบบาทครับโอ้โห ตัวสั่นเลยครับตัวสั่นเลย จังหวะนี้ โอเคตอนนี้ก็ สี่พันห้าร้อย เข้าไปแล้วนะครับโอ้โหก็ยังเมื่อกี้เราได้มา ห้าพันสามร้อย นะตอนนี้เราขาดทุนนะคุณผู้ชมมาจัดต่อเลยนะครับ ผมจะเอาให้แบบว่าให้มันถึงที่สุดนะในวันนี้จริงพูดจริงเลย โอ้โหถ้าไม่ได้กำไรที่ผมที่ผมอยากจะได้ผมไม่พอนะวันนี้ผมบอกตรงเลยว่าผมมาล่าวัวโดยเฉพาะนะครับสำหรับในวันนี้อืมเอาดิ มา จัดต่อเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรีรอรอรีรีรออะไรแล้วอืม โอ้จริงจีหรอ มาหน่อยเถอะเพื่อนโดดให้หน่อยดีวะก็จะขาดทุนอยู่แล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์พอนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจกับผมด้วยในการทำคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับโอ้โหก็ถ้าเกิดใครกดให้ผมเนี่ยผมดีใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ถ้าเกิดจำผมได้ว่าอ๋อช่องนี้มันเป็นช่องตะวัน เอฟ เจ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่มันเป็นช่องหลักของผมนะตอนนี้มันลงไม่ได้นะครับก็จำผมได้ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ผมก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะสำหรับช่องนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับอยู่บ้านนี่ไม่มีอะไรทำก็ฝากตังเข้า <laughs> ฝากตังเข้าแล้วก็มาเล่น เรื่อยๆเลยนะครับโอเคโดดไหมโอ้โหไม่โดดนะครับ แหม ไม่มีอะไรทำนะเงินก็ยิ่งหาไม่ได้ด้วยนะครับโอ้ แต่ว่าส่วนมากผมเล่นก็มีได้มีเสียบ้างแหละนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเล่นผมจะตามช่วงเวลาโบนัสไทม์นะที่แอดมินกลุ่มเขาได้แจ้งมานะครับ ก็มันค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะแตกมากกว่าเวลาปกตินั่นเองนะแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่ามันอยู่ที่ดวงของเรานะจะได้จะเสียนะครับ ก็เล่นกันอย่างมีสตินะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับก็อย่า อย่ามาเล่นตามผมนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคจังหวะนี้ได้ไปโอ้ยไอ เสียงรถโอ้โดดจังหวะนี้โดดโดดเออสวยดิโดดมาอย่างเงี้ยบอกเลย ไม่เอาส้มลูกเฟ้ย ส้มมันถูกนะคุณผู้ชมส้มกับประทัดเนี่ยถูกมากเลยผมไม่อยากได้ ผมอยากได้แบบนี้ครับให้หรือเปล่าเออเรียบร้อยครับปาไปจังหวะนี้พันแปดครับโอ้โห มันมันขาดมันไม่คูณสิบนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมข้างบนน่ะมันมีส้มอยู่ถ้าเกิดมันคูณสิบอ่ะผมบอกได้เลยว่าเละ เละ แตกไม่ต่ำกว่าหมื่นเออพูดแค่นี้แหละ นะถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับ โอเค ก็พูดโม้ไปงั้นแหละนะครับ แต่บางทีมันอาจจะถึงนะ เพราะว่าเราเล่น bet bet สูงนะครับ เพราะว่าตัวจ่ายมันค่อนข้างที่จะแพงนะเมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่ให้เรานี่แหละนะครับ ให้มาแค่นี้เองนะ ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ เมื่อกี้เราได้ซองแดงมาก็คูณสิบก็สี่พันแล้วนะ เคมาเทอร์โบซะหน่อย อืมอืมอืม อ้าวยังไง โอ้โหริ้ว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  ริ้วริ้วอะไรล่ะ โอ้โห มาหน่อยเพื่อน ช่วงนี้ก็โควิดนะคุณผู้ชมครับ ออกไปไหนก็ดูแลสุขภาพใส่แมสกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะ เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ไม่อยากให้คนไทยติดโควิดกันเยอะนะเออเราไม่อยากพูดถึงนะ ตืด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  เฮ้ย ขึ้นหรือเปล่า โอ้โห ไม่ขึ้นนะ บ้าหรือเปล่า แบบว่า เบ่งอ่ะ เบ่งแต่ไม่ขึ้นอ่ะ เบ่งทำไมปวดขี้เหรอครับ โอ้โห ยังไง ไม่ให้หรอก เบ่งจนปวดขี้ครับ จังหวะนี้ สี่ร้อย สวยงามได้อยู่นะคุณผู้ชม อ๋อ ค่อนข้างที่จะได้ พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ได้กำไรนะ แต่ว่าโลภมากอีกแล้วนะครับ ไม่พอ เราเป็นคนโลภมากอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม อืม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  ลุ้นนะลุ้น โอ้โห ได้สี่ร้อยนะครับ โอ้ มันไม่ มันไม่ โอ้โห มันยังไม่โดดเลยนะทุกคน โดดทีเถอะ ขอร้องละ มา speed เลยดีกว่า ก็เปิดสลับกันไปนะครับ speed บ้าง แล้วก็ speed turbo บ้าง แล้วก็เล่นธรรมดาบ้างนะ มันอาจจะทำให้เรา โอ๊ย โดดจังหวะนี้ โดดสวยงามครับ จังหวะนี้ โดดแล้ว เฮ้ย ถุงเงินนี่มันแพงนะเนี่ย ขอได้ไหม ขอ โอ้โห ได้ซอง ยังไม่ ยังไม่ได้นะคุณผู้ชม ขอ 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 อุ้ย ซองแดง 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 มาจังหวะนี้หยุดคูณสิบสวย เรียบร้อยจังหวะนี้ สี่พัน ครับ เน้นๆ เอาดิ เจ็ดพันแปดร้อย ครับคุณผู้ชม โอ้โห จะเกือบหมื่นแล้วนะครับ โอ้โห แตก สี่พัน เบ็ดสี่สิบ เราได้ซองแดงสองรอบแล้วนะคุณผู้ชม เอาเรื่องว่ะ เช็ดเค โอ้โห ทำเป็นเล่น ผมว่าถ้าเกิดผมเล่นต่อเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์เกลือแน่นอนนะถ้าเกิดมันแตกมาเยอะขนาดเนี้ยในทางทฤษฎีของผมเนี่ยผมกะไว้เลยว่าไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดเล่นต่อนะโอเคเอาเป็นว่าผมไม่เล่นแล้วก็แล้วกันนะคุณผู้ชมผมขอพอแค่นี้นะครับผมจะถอนแล้ว ผมหิวข้าวแล้วด้วยตอนเนี้ยเที่ยงแล้วนะครับผมขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับผมด้วยนะครับก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับผมขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนครับผมขอตัวไปถอนเงินแล้วไปกินข้าวก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่จุ๊บๆไปแล้วครับไปแล้วครับเด้อเด้อเด้อไปแล้วครับไม่พูดมากแล้วบ๊ายบาย เหลี่ยมเลยแหลมเลยไปแล้วครับ